มา สวัสดีครับ มาทำอะไรตรงนี้ หาฟักทองกันครับ หาฟักทอง เล่นยังกันนี่ปะ ไป สวัสดีท่านผู้ชมดิ สวัสดี สวัสดี โอ้ย กะเพรา งามๆ นะครับ กะเพรา นี่ฟักทอง รากฟักทอง ไป เดี๋ยวหาฟักทอง มีอยู่บ่เลย มีแต่เครือมัน ไป เฮากลับ กลับบ้าน ยังบ่กลับบ่ นั่งเลยยังอยู่นี่ นี่กะเพรา โอ้ย กะเพรากำลังงามเลยครับนี่ นี่ต้นกะเพรา ไปกลับ กลับอยู่บ่ สวัสดีท่านผู้ชมดิ สวัสดีดิ สั่นหนาว ไปกลับปะ มานี่ ออกมา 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 ไปกลับปะ กลับ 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 ไป กลับละ ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย